คุณอาจจะเห็นว่าตอนนี้ตัวเองไม่ได้เรื่อง ดีไม่พอ คุณอาจจะกำลังสับสนเรื่องชีวิต อาจจะติดอุปสรรคเรื่องการงาน คุณอาจจะผ่านเรื่องราวไม่ดีมานับครั้งไม่ถ้วน แล้วคุณก็นับแต้มพวกนี้โดยไม่รู้ตัว พลาดอีกแล้วนะ ล้มอีกแล้ว โดนตำหนิอีกแล้ว หรือคุณอาจจะจำไม่ได้ แต่จิตใต้สำนึกของคุณน่ะจำได้ ความโกรธ ความกลัว ความเศร้า ที่คุณเจอมาตั้งแต่เด็กวัยรุ่นจนถึงทุกวันเนี่ยจิตใต้สำนึกของคุณน่ะจำได้ และหลักฐานน่ะคือชีวิตที่คุณมีอยู่ทุกวันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขเท่าที่ควร คุณไม่สามารถทำเต็มศักยภาพคุณได้ หรือคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในตอนนี้ มันเกิดขึ้นจากการที่จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยเก็บแต้ม เก็บประสบการณ์ที่ไม่ดีมาตลอด วันนั้นผมเห็นบทความอันหนึ่ง อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง มันเขียนว่า Are you so consumed by the love of a single leaf you forget you are an ever-growing tree in a vast forest คือเขาหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นต้นไม้เนี่ย แล้วคุณมัวแต่เสียดายใบไม้ทุกใบที่ร่วงลงไปอ่ะจนคุณลืมว่าคุณเป็นใคร คุณลืมว่าคุณเป็นต้นไม้ที่คอยเจริญเติบโตอยู่ในป่าที่กว้างใหญ่ คุณมัวแต่เก็บแต้มแย่ๆ วันนี้แพ้ เมื่อวานอาย วันนั้นพลาด คุณมัวแต่เก็บแต้มแย่ๆจนคุณลืมว่าคุณเป็นใคร คุณลืมว่าคุณมีค่าแค่ไหน ถ้าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีความสุข ไม่รู้วิธีดึงเสน่ห์หรือศักยภาพคุณออกมา มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีนะ คุณแค่ยังไม่รู้วิธี คุณผูกตัวเองไว้กับความทรงจำเก่าๆ ความหมายไม่ดีต่างๆที่คุณให้กับเหตุการณ์นั้นๆ เราดีไม่พอเพราะพ่อแม่ทำแบบนี้กับเรา เราไม่มีโอกาสเพราะเราเกิดมาในสถานการณ์แบบนี้ เราไม่คู่ควรกับความสำเร็จ เพราะครูเราบอกอย่างนี้ เพื่อนเรากระทำกับเราอย่างนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ทำให้คนเครียดลำบาก ไม่สามารถทำตามศักยภาพหรือสิ่งที่ลึกๆใจเขาต้องการได้ ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ ผมจะบอกไว้ก่อนนะ มันไม่ใช่ความผิดคุณ มันไม่ใช่ความผิดคุณ แต่ว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะจิตคุณเป็นคนสร้าง คุณเป็นคนสร้าง และอะไรก็ตามที่คุณเป็นคนสร้างเนี่ย คุณสามารถลบมันออกไปได้ โดยการฝึกและการ shift perspective มุมมองทัศนคติของคุณ ตัวอย่างนะครับ ความล้มเหลวไม่มีจริง ทำไมทุกครั้งที่เราพลาดเนี่ย ทำไมทุกครั้งที่ผลลัพธ์มันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ย เราไปเลเบลมันว่า มันเป็น failure มันเป็นความพลาด ทำไมเราไม่มองว่ามันเป็นขั้นบันได มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้นทำให้เราเข้าใกล้ เป้าหมายของเรามากขึ้น แทนที่เราจะกังวล ทำไมเราไม่นับว่า ทุกๆวันแค่เราทำในสิ่งที่ตรงต่อตัวเราแค่เราทำในหน้าที่ของเราเนี่ยเรากำลังเข้าใกล้ เป้าหมายหรือว่าชีวิตเราต้องการขึ้นเรื่อยๆทำไมเราถึงจะต้องกังวลทำไมเราไม่เชื่อว่าสุดท้ายแล้ว ชีวิตมันจะลงตัวมันมีหลายอย่างมากเลยนะที่เราเชื่อโดยเราไม่ขอเหตุผล เราไม่กังวลเช่นหัวใจเราคุณรู้ได้ไงว่าภายในอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าเนี่ยหัวใจเราจะไม่หยุดเต้น แล้วทำไมคุณเชื่อ ทำไมคุณไม่เคยตั้งคำถามเลย ชีวิตเนี่ยก็เหมือนกัน ทำไมเราไม่เชื่อว่า ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันเป็นครู มันสอนเรามันทำให้เราแกร่งขึ้นความเจ็บปวดทุกอย่างที่เราผ่านมา ทำไมเราไม่เห็นว่าเป็นขั้นบันไดที่จะพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราต้องการ ทำไมเราถึงตั้งคำถาม คอยหาเหตุผลหาข้อต่างๆที่ทำให้เรากลัว กลัวในการทำในสิ่งที่เรารัก กลัวในการใช้ชีวิต ที่หัวใจเราอ่ะเรายังเชื่อโดยไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้นเลยเราเชื่อว่า ในหนึ่งวินะ เต้นนะ สองวิก็เต้นมันเต้นมาให้คุณไม่รู้กี่ปีแล้วทำไมคุณไม่เคยตั้งคำถามเลย อย่าเป็นต้นไม้ที่เสียดายใบไม้ทุกๆใบที่ร่วง อะไรที่มันผ่านไปแล้วปล่อยมันไปการที่คนเราติดอ่ะ เพราะเราปล่อยมันไปไม่ได้ เราปล่อยความล้มเหลวไปไม่ได้เราปล่อยความบอบช้ำ เราปล่อยความโกรธเราให้อภัยคนอื่นหรือเราให้อภัยตัวเองไม่ได้ เรากำลังเป็นต้นไม้ที่กำลังเสียดาย ใบไม้ทุกใบ จนเราลืมว่าเราเป็นใคร เรามีค่าแค่ไหนเรามีพลัง แค่ไหน เราจะเจริญเติบโตได้ตลอดเราพัฒนาตัวเองได้ตลอด ขีดจำกัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สิ่งปลูกฝัง และคน มีเดียทีวีสิ่งที่กรอกหูเรามาตั้งแต่เด็กอ่ะ มันวาดให้กับเรา แล้วเราก็เชื่อไปจริงๆว่าเราทำได้แค่นี้ชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ ความรักเรามีได้แค่นี้เพื่อนฝูงเรามีได้แค่นี้เงินทองเรามีได้แค่นี้ ในทุกๆวิดีโอของผมอะผมอธิบายวิธีการพัฒนาจิตวิธีการพัฒนาทักษะต่างๆพัฒนาจิตใต้สำนึกพัฒนาจิตวิทยา พัฒนาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตคุณมันง่ายขึ้นให้คุณเข้าใจตัวเองเข้าใจโลกมากขึ้น ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็สามารถช่วยผม ไลค์ แชร์ Subscribe กดกระดิ่ง ก็วันนี้ผมอยากจะมาฝากเร็วๆสามข้อ สามข้อข้อแรกเลยเนี่ย คือ awareness แล้วก็ letting go คุณจะต้องมีสติ คุณต้องรู้ตัว ว่า ความเชื่อลบ limiting belief ความเชื่อจำกัด สิ่งที่คุณสร้างกรอบไว้ให้กับตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่คุณ มันเป็นสิ่งปลูกฝัง มันเป็นความเชื่อที่พ่อแม่ เพื่อนฝูงอาจจะให้คุณสังคมอาจจะให้คุณ คุณสามารถปล่อยมันไปได้ ทุกความเจ็บปวดทุกความล้มเหลว อะไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณย้อนเวลากลับไปไม่ได้เออคุณย้อนเวลากลับไปไม่ได้ แต่คุณสามารถสร้างอนาคต สร้างปัจจุบัน ได้อยู่ตลอดเวลา ผมจะคอยช่วยแหละ คุณจะต้องทำมันเองนะ ผมไม่สามารถใช้ชีวิตแทนคุณได้ ผมไม่สามารถไปจูงคุณได้ต่อให้คุณมาปรึกษาหรือมาเรียนคอร์สผมอ่ะ มันจะต้องเกิดขึ้นจากตัวคุณ ซึ่งมันไม่ได้ยากเกินความสามารถคุณ คุณจะต้อง มี awareness เมื่อไหร่ที่คุณคิดลบ เมื่อไหร่ที่ความเชื่อเก่าๆที่มันไม่ช่วยอะไรคุณอ่ะ ผ่านเข้ามา คุณจะต้องมี awareness คุณจะต้องรู้ตัว แล้วคุณจะต้องปล่อยมันไป คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นต้นไม้ในป่าใหญ่ คุณเป็นต้นไม้ยิ่งใหญ่ในป่าที่ยิ่งใหญ่ ใบไม้ที่ร่วงหล่นไปอ่ะ มันเป็นขั้นบันได มันเป็น มันเป็นธรรมชาติ เป็นขั้นบันไดที่ทำให้คุณ เติบใหญ่ขึ้น อย่าไปเสียดายมัน อย่าโกรธตัวเอง ข้อสองคือ trauma กับ social conditioning ผมพูดบ่อยมาก trauma คือ ความทรงจำไม่ดีในอดีตแล้วกัน บาง บางทีพอใช้คำว่าแผลแล้วทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีแผล เราไม่มีปม ทุกคนมีแผลกับมีปมหมด เด็กๆคุณอาจจะหลงทางในห้างสรรพสินค้า คุณก็อาจจะเก็บเป็นปมได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปผ่านสงคราม คุณไม่จำเป็นจะต้องเจอเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนมีประสบการณ์ไม่ดีที่หล่อหลอม personality หรือว่านิสัย ทุกคนมีสิ่งปลูกฝังที่หล่อหลอมความเชื่อ ที่ทำให้คุณมีชีวิตทุกวันนี้ การงานการเงินความรักสังคมที่คุณมีอยู่ทุกวันนี้ เกิดขึ้นจาก trauma กับ social conditioning ซึ่ง มันเป็นอะไรที่คุณ ปลดปล่อยมันไม่ได้ จะฟัง audio ก็ได้ ผมก็จะคอยพูดซ้ำเนาะสำหรับคนที่ ไม่เคยฟังคอนเทนต์ผม เสียงในหัวของผม เสียงในหัวของคุณเนี่ยมันจะคอยป้อนแต่สิ่งที่เป็นลบ เพราะฉะนั้นเราจะเอาชนะเรื่องพวกนี้ยังไงเราก็ฟัง audio ฟัง audio จิตใต้สำนึกที่มันเป็นบวก ฟังตอนเช้าแล้วก่อนนอนให้มันหล่อหลอมปลูกฝังสิ่ง positive เข้าไปและใครที่สนใจ อยากได้ audio ก็ผมจะแจก ให้เช็คดูในลิงก์กล่องด้านล่าง ส่วนใครที่อยากทำงานภายในลงลึกไปกว่านั้นอยากขจัดความเชื่อ ที่มันกัดกินคุณมาสิบปีสิบปีอยากปล่อยปมสิ่งที่ทำให้คุณคิดว่าตัวเองไม่มีค่าดีไม่พอไม่มั่นใจสิ่งที่ทำให้คุณเข้าหาคนไม่เก่ง คุณสามารถเช็คดูในลิงก์กล่องด้านล่างได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Group Session หรือว่าคอร์สเรียนต่างๆมันจะช่วยคุณมันจะช่วยทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นข้อต่อไปคือ คุณจำเรื่องไม่ดีเยอะเกินไปคุณจำเรื่องไม่ดีเยอะเกินไปถ้าผมถามคุณตอนนี้ ถามว่า memory ที่ดีที่สุดในชีวิตคุณน่ะ มีเรื่องอะไรบ้างประสบการณ์ดีๆประสบการณ์สนุกประสบการณ์ที่ประทับใจในชีวิตคุณน่ะมีอะไรบ้างหลายคนจะจำไม่ค่อยได้ หลายคนอาจจะให้ได้หนึ่งเรื่องสามเรื่องห้าเรื่องอาจจะต้องนั่งนั่งนึกจริงๆแล้วมันมีวิธีที่ดีกว่านั้นคือคุณแค่ journal คุณแค่จด คอยจดความทรงจำดีๆจดเรื่องดีๆวันนี้ซึ่งมันไม่ได้มันต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะคุณไม่ได้ต้องไปประจนภัยรอบโลกไม่ไม่ต้องมีเรื่องเล่าที่ ทำให้ทุกคน impress ไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลยนะ จดเรื่องดีๆในทุกๆวัน ตื่นมา มีเตียงนอน มีข้าวกิน อืมมีบ้านอยู่ มีอินเทอร์เน็ตใช้ฟัง YouTube ฟังผมพูดอยู่ได้ แค่นี้คุณโชคดีกว่าคนอีกเป็นล้านทั่วโลก จงยินดีกับชีวิตที่คุณมีตื่นมาทุกวันเนี่ยยินดี แล้วเขียนมันลงไปวันนี้ เราเดินผ่านคุยกับคนแปลกหน้า คุยกันถูกคออัธยาศัยดี เออคุยแล้วเรารู้สึกดีวันนี้เราเจอวันนี้เราเจอน้องหมาน้องแมว ทำให้เรา happy มากเลยน่ารักมากเลย วันนี้เราเห็นเด็กพาคนแก่ข้ามถนนเฮ้ยโลกเรามันไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดนะ ผมอยากให้คุณจดทุกๆวันเนี่ยจด สามเรื่อง ดีๆหรือสามเรื่องที่คุณยินดี จดมันทุกวันถ้าคุณมี memory มีประสบการณ์อะไรที่ดีกว่านั้นก็เขียนมันลงไปเพราะ ชีวิตเราเนี่ยมันมันเยอะเนาะเราเจออะไรเต็มไปหมดความคิดเต็มหมดเราจำมันไม่ได้หรอก แต่เมื่อไหร่ที่เราอาจจะเปิด สมุดเราขึ้นมาดู เราจะเห็นว่าชีวิตเรามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เราจะเห็นว่า โลกเรามันไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เราคิด คนเรามันไม่ได้คอยจะจ้องจะทำร้ายกันตลอดเวลานะมันมีมันมีเรื่องที่น่ายินดี ในชีวิตคุณในชีวิตคนอื่น อืม เรื่องไม่ดีเนี่ยไม่ต้องไปจดมันไม่ต้องไปจำมัน จำเรื่องดีๆ อืมแล้วก็เขียนมันลงไปวันละสามเรื่อง ก็ใครที่มีคำถามอะไรสามารถพูดคุยกับผมในคอมเมนต์ได้ตลอดวิดีโอนี้ผมอยากฝากไว้ประมาณนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ